อ่ะคราวนี้ลองมาดูนะคะ เป็นอีกแนวหนึ่งนะ อันนี้นะคะ เหมือนเดิมเนาะ จะให้ดู choice ก่อนนะคะ ให้ดู choice ก่อนนะว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง จับว่าสี่ข้อนี้อะไรคือสิ่งที่ผู้หญิงจะทำต่อ ข้อหนึ่งบอกว่า
ซามูชิเร่ ชอนวาแฮซอ โกชีซอรึนพักนึนพักนึนดา ชอนวาแฮซอเอ่อโทรศัพท์โทรศัพท์ไปที่สำนักงาน
แล้วก็ทำอะไรคะ
แล้วก็ไปรับเอ่อกูกูชีซอ
สมมติเราไม่รู้
ใบ
ไปรับโคจิซอรับอะไรช่างมัน แต่ถ้าแปลได้อันนี้ก็จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น โคจิซอแปลว่า
ใบแจ้ง
ใบแจ้ง ใบแจ้งประกาศอะไรสักอย่างถูกต้องเนาะนะคะ อาจจะเป็นประกาศแจ้งเรื่องค่าใช้จ่าย หรือเป็นใบ notice อะไรสักอย่าง คนไทยเรียกใบ notice อะเนาะ notice อะไรก็ได้นะคะ เขาบอกว่าจะมีการปรับปรุงอะไร เขาจะซ่อมอะไร ห้ามใช้ลิฟต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะประกาศอะไรสักอย่างให้ให้เรารู้อะนะคะอ่ะแปลว่ามีเรื่องนี้หรือเปล่าเนาะ โทรหรือยัง ไปรับหรือยัง อันนี้ลองดูเนาะนะคะ หรือโทรแล้วนะคะ ข้อสอง
โคชีซอกาอินนึนชีอูพยอนฮัมมึนฮวักอินฮันดาฮวักอิน
확인하
ยืนยัน
เช็ค
ตรวจสอบ
confirm อันนี้ไม่ตรวจสอบนะ ถ้าตรวจสอบจะเป็น 검사하다
검사하다.
นะคะ อันนี้คือการตรวจสอบ 확인하다 คือการเช็ค confirm นะคะ
อ่า
เอาไปเช็คนะ ไป confirm ไปเช็คที่ไหน
우 편함
อูฮยอนฮัมอูฮยอนฮัมคือ
함 แปลว่า กล่อง 함 แปลว่า box นะ
네, 상 자,
แต่คนเกาหลีพูดว่า 박스
박스,
นะคะ
อ๋อ
จากกล่องอะไรคะ
상 자.
เหมือนแบบกล่องรับจดหมายเหรอคะ
กล่องรับจดหมาย กล่องไปรษณีย์อะไรเงี้ย แปลมันได้หมดเลยเนาะ กล่องรับจดหมาย กล่องไปรษณีย์ ว่ามีอะไร
ว่ามีเอ่อใบแจ้ง
แจ้งใบโนติส
ใบแจ้งหรือเปล่า
ไปดูว่าเช็คหรือยัง หรือยังไม่ได้เช็ค เขาไปเช็คในกล่องไปรษณีย์หรือยังนะ ข้อสามนะคะ
โคชีซอรื่นพักอือรอ กวาลีซามูโซเอคันดังเหมือนกับไปที่
ไปเพื่อเป็นไวยากรณ์เดียวกัน อือรอคาดัง ไปที่ไหน
ไปที่เอ่อ ควอลีซามูโซเหมือนไปที่สำนักงานออฟฟิศ
관리 ได้ไหม 관리
관리하다.
ควอลี
관리 คือการจัดการนะคะ 관리사무소 นะเรื่องของสำนักงานที่ดูแลเรื่องการจัดการ ถ้าอยู่ในอพาร์ตเมนต์ก็จะพูดถึงส่วนกลางนะคะ ถ้าอยู่ในบริษัทอะไรสักอย่างก็คือเป็นหน่วยที่ดูแลเรื่องทรัพยากรต่างๆในในบริษัทอะเนาะนะคะ
อืม
หน่วยจัดการอะฝ่ายจัดการนะคะ ฝ่ายบริหารจัดการ เพื่อรับอะไร
เพื่อรับเพื่อรับเอ่อใบใบใบแจ้งหนี้
ไปแจ้ง notice อะไรสักอย่าง
Notice.
อืม
นะคะ ข้อสี่
อูพยอนฮาเมกวาลีบีโกชีซอเอ่อโกชีซอรึนนอนอนอนุนดา
둔 다,
เอ่อทุนดา
둔 다,
อันนี้เป็นไวยากรณ์นะ แกมมา อาร์ โอ ดา
아프다.
แปลว่าอาอทุนรอง
แปลว่าจุดจุดจุดไว้ วางไว้ ใส่ไว้ ถือไว้ เปิดไว้ ปิดไว้ อะไรเงี้ย ไว้อะนะคะ เป็นการที่ทำแล้วคงสภาพนั้นไว้ นอทาก็แปลว่า
ใส่
ใส่ ใส่ไว้ ใส่อะไร ลงไปที่ไหน
ใส่ไอ้ใบใบโนติสเนี่ย
แต่นี้โนติสเรื่องอะไรคะ อันนี้บอกมาเลย
เรื่อง
관리비,
เอ่อ บี บีเหมือนเป็นค่า
ค่าถูกต้อง ค่าอะไร
ค่าควอลีค่าจัดการ
จัดการถูกต้องเนาะ ถ้าอยู่ในอพาร์ตเมนต์ภาษาไทยแปลเป็นค่าส่วนกลาง
네, 엘리베 터, 주차 장, 가든,
ค่าที่ดูแลเออลิฟต์เออค่าที่จอดรถดูแลสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยเออค่าทำความสะอาดในอพาร์ตเมนต์น่ะเนาะนะคะ
계단 청소.
แล้วก็ใส่ลงไปที่ไหน
ไปในกล่องรับเอกสารนะคะ
ไปใน ต้องเนาะนะคะ สี่อย่างนี้ฟังแค่สี่อย่างนี้นะ หนึ่ง โทรหรือยังนะคะ ใครโทร สอง เช็คกล่องไปรษณีย์หรือยังนะคะ สาม ไปที่ควาลีซามูโซใช่ไหม ใครจะไป สี่ เอา เอาใบโนติสเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะ ค่าจัดการเนี่ยไปใส่ในกล่องไปรษณีย์ ผู้หญิงเอาไปใส่หรือผู้ชายเอาไปใส่ ใส่หรือยัง หรือยังไม่ได้ใส่ โอเคเนาะ ลองดูนะคะเดี๋ยวสอบจะมีนำใจออกจาก
그래서 네, 그래서 지금 일, 이, 삼, 사 번에 고지서라는 단어가 다 있기 때문에 이게 키워드라는 사실을 알고 그 고지서라는 말이 나올 때 그 앞뒤를 잘 듣고 계셔야 돼요.
ค่ะ อันนี้สอบใบ้ให้ว่าทุกข้อเลยมีคำว่าโคจิซอนะคะ ก็ต้องดูว่าใครทำอะไรกับโคจิซอ ทำหรือยัง หรือยังไม่ได้ทำ ใครเอาไปใส่ ใครไปรับนะคะ หรืออะไร โอเคเนาะ
자, 구 번. 여자. 관리사무소지요? 아파트 관리비 고지서를 아직 못 받아서요. 남자. 아, 그렇습니까? 혹시 우편함은 확인하셨나요? 어제 넣어드렸는데요.
여자. 봤는데 없더라고요. 지금 관리사무소에 가면 받을 수 있나요? 남자. 네, 오시면 바로 재발급해 드리겠습니다.
มาดูกันเนาะที่เราจับได้มีอะไรบ้าง ใครเป็นเขากำลังคุยกันเรื่องอะไรกัน ใครทำงานอยู่ที่ไหนได้ไหม
เหมือนผู้ชายอ่ะน่าจะเป็นคนทำงานที่แบบส่วนกลาง
ต้องเก่งมาก
네,
ถ้าผู้ชายทำงานอยู่ส่วนกลาง ใครเป็นคนหน้าที่เอาใบ notice ให้ลูกบ้าน
ผู้ชายคนนี้ค่ะ
ข้อสี่เอาไว้ไหม
ข้อสี่
ข้อสี่ใช่หน้าที่ผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่
ต้องเอาใบ notice ไปใส่เนี่ยไม่ใช่แล้วถูกไหม
네, 직원이라는 거죠.
ตัดออกเลยนะ เหลือสามข้อนะคะ ผู้หญิงได้รับใบ notice หรือยัง
ยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้นะ นี่คือปัญหาแล้วเนาะ คราวนี้เสร็จแล้วเราก็จะเหลืออยู่สามข้อนะคะ ผู้หญิงยังไม่ได้เขาทำยังไง หนึ่ง เขาโทรไปที่ซามูชิล สองนะคะ เขาไปเช็คที่กล่องไปรษณีย์ หรือสาม เขาจะเดินไปที่ควาลีซามูโซ เช็คหรือยัง ผู้หญิงเช็คกล่องไปรษณีย์หรือยัง
เหมือนผู้หญิงเช็คแล้วนะคะ
ผู้หญิงเช็คแล้วเก่งมาก เก่งมากนะ ข้อนี้ผู้หญิงเช็คแล้วจริงๆนะคะ เหลือหนึ่งกับสาม สองคนนี้เขาคุยกันยังไง คิดว่าผู้หญิงตอนเนี้ยอยู่ที่ควาลีซามูโซ ถ้าผู้หญิงอยู่แล้ว ก็แปลว่าข้อสามไม่ถูกเนาะ หรือผู้หญิงโทรไป
เหมือนผู้หญิงอ่ะโทรมาเพราะเหมือนกับถามไอ้ประโยคแรกเหมือนกับถามว่าอ๋อที่เนี่ยเหมือนใช่แบบออฟฟิศส่วนกลางหรือเปล่าแล้วก็
ถูกต้อง ถูกต้อง เขาถามเขาแปลว่าถ้าเกิดเขาเดินไปเขาต้องไม่ถามประโยคนี้แล้วเนาะ เขาถามนี่ใช่ควาลีซามูโซออฟฟิศส่วนกลางหรือเปล่าใช่ไหมเนาะฝ่ายส่วนกลางหรือเปล่า แปลว่าเขาโทร แปลว่าผู้หญิงทำแล้วนะ ผู้หญิงโทรแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นข้อเดียวที่เหลืออยู่คือ ข้อ
เหมือนกับว่า
เหลือข้อเดียว
จะไปรับ
ต้องไปแล้ว ถูกต้อง เหลือต้องไปนะคะอ่ะอันนี้คือวิธีการเนาะนะคะ จับแค่สี่อันนี้แหละ มันจะมีบางทีพูดเรื่องอื่นหลอกๆมาบ้าง แต่ไม่ต้องสนใจ จับแค่นี้ก็พอ มาดูข้อแรกเนาะ ผู้หญิงบอกว่า
วาลีซามุโซชิโออาพาทือ วารีบีโกชีสอรึนอาจิกมดพักอาสอโยเอ่อสำนักงานส่วนกลางใช่ไหมคะ
ถูกต้องเนาะ ประโยคนี้ส่วนมากก็จะใช้ในการโทรศัพท์เนาะ คอกี้จุดจุดจุดจิโออย่างเงี้ยนะคะ ที่นั่นใช่จุดจุดจุดไหมคะ อย่างนี้เนาะ อ่ะ เขาบอกว่า เพราะนะคะ
เพราะว่าเหมือนยังไม่ได้รับ
ยังไม่ได้รับ
ยังไม่ได้รับเอ่อ ใบแจ้งค่าส่วนกลาง
ค่าใช้จ่ายส่วนของอพาร์ตเมนต์ถูกต้องเนาะนะคะ
เมน
ต่อมานะ
อ่า 그렇습니까? 혹시 우편함은 확인하셨나요? 어제 널어들었는데요. อ๋อแบบอย่างนั้นเหรอครับ
อืมถูกต้องค่ะ
ไม่ทราบว่าเอ่อได้ไปแบบ
ไปเช็คไป confirm
ไปเช็คไปเช็คที่ในแบบกล่องหรือยัง
ไปรษณีย์หรือยัง ผู้ชายบอกว่าเมื่อวานเขา
เมื่อวานอ่ะเมื่อวานเหมือนกับว่าเอาไปใส่แบบเอาไปใส่
เอาที่ ช่วยเนาะช่วยเอาไปใส่ให้แล้ว เพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่ผู้ชายทำแล้วนะ ตัดทิ้งเลยนะคะ ผู้หญิงบอกว่า
พัทนุนเดออฟทอราโกโยเหมือนไม่เหมือนไม่เห็นนะคะ
เขาบอกว่าไปลองแล้ว อันนี้คือไปลอง
อ๋อ
แต่นุนเดแต่ไม่มีทอราโกโยเป็นแกมมาที่พูดจากประสบการณ์จริงนะคะ
고
พบว่ารู้สึกว่าเห็นว่านึกว่าคิดว่าต้องเป็นความรู้สึกของเราจริงๆนะ แปลว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าฝากคนอื่นไปดูนะ ผู้หญิงไปดูเองจริงๆเลย ประสบการณ์ตรงของเขาเลยไม่มี ลองแล้วนะ ไปดูมาแล้วแต่ไม่มีนะคะโอเคเนาะ แปลว่าผู้หญิงเช็คแล้ว ข้อสองตัดทิ้งนะ ผู้หญิงเลยถามว่า
지금 관리사무소에 가면 다 받을 수 있나요? 나요?
나요?
ถ้าไปถ้าไปที่เอ่อออฟฟิศส่วนกลางตอนเนี้ยสามารถที่จะแบบรับได้ไหม
ต้องเนาะ ผู้หญิงถามถึงเรื่องที่จะไปนะนะคะ ผู้ชายบอกว่า
เน่โอชิมิออนพาโรเชพันกึมเฮ 드리겠습니다 เอ่อครับถ้าถ้ามาถ้ามาจะ
อาออทูดิดา
จะช่วย
ถูกต้องรูปสุภาพของอาออชูดาจะ
จะช่วยเชใหม่
발
พัน
발급.
ให้ทันทีเลยนะนะคะ
จะจะออกหมายให้เหรอคะ
ถูกต้อง 발급하다แปลว่าออกเอกสาร แชแปลว่าทาชีแปลว่าอีกครั้ง
다 시
จะออกเอกสารให้ใหม่อีกครั้งนะคะ
อืม
เนาะอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ชายหน้าที่ออกเอกสาร หน้าที่ออกเอกสารไปใส่ในกล่องไปรษณีย์ข้อสี่ก็เลยไม่ถูกนะคะ โทรแล้วคุยกำลังโทรศัพท์อยู่ แล้วก็ผู้หญิงเช็คแล้วเลยตอบข้อสามโอเคเนาะนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะแนวเดียวกัน ลองดูว่าอันไหนที่ผู้หญิงทำจะทำทำแล้วอันไหนผู้ชายทำนะคะ ข้อหนึ่งนะ
에어
เออเออควานเน่คงจัง
음,
วอดินึนชัดเนินดาคงจังหา
นะ warning
원인
วอนิน
원인
สาเหตุ
สาเหตุการก่อสร้างเหรอคะ
มันพัง อันนั้น
고 장
คุงซาอันนี้คือก่อสร้างอันนี้โคจัง
คงจัง
เสียเนาะสาเหตุการเสียของ
ของอคอนแอร์ของแอร์
อ่ะดูเป็นไปได้ไหมเนาะผู้หญิงต้องไปหาสาเหตุการพังหรือเปล่านะ ข้อสองเนาะ
อืมแอร์คอร์เนอร์สตอบีสตอบีซื่อเซนทอร์เซนทอร์เอเอ่อมัดคินดามัดคินดาไม่รู้
이 다.
ดาคือการฝากฝากให้รับผิดชอบ ฝากให้ดูแลนะคะ ฝากของก็ได้นะ ฝากดูแล ฝากรับผิดชอบอะไรสักอย่างนะคะ ฝากจัดการเรื่องอะไรสักอย่าง ฝากอะไร สิ่งที่เขา
เอ่อซอบีซู
สิ่งที่เขา
ฝาก
ฝากอะไร
ฝากแอร์
แอร์ถูกต้องฝาก
ฝากแอร์ไว้ที่ไอ เอ เอส Center เหรอคะ
ถูกต้องศูนย์บริการเนาะศูนย์บริการลูกค้าศูนย์บริการหลังการขายถูกต้องเนาะถ้าแปลไม่ออกไม่ต้องตกใจนะ หาดีๆที่เราเคยคุยกันตัวบ่งชี้กรรมตัวบ่งชี้สถานที่มันก็จะวนเวียนอยู่แค่นี้แหละ ข้อสามนะคะ
เออคอเน่ชงรัวกา
종류, 종류,
ชง
류,
ชงนัวกาคยองกาคยอกือโชซาฮันดาโชซา
โชซาคือสำรวจ สำรวจอะไรคะ
เรียวเรียว
คาเกียว
สำรวจ
คาเกียวขับ
가격, 값,
ราคาเหรอคะ
ราคา และอะไรคะชงนิว
ชงรูราคาและ
ราคาและชงนิวแปลว่าประเภทชนิดของ
ำรวจราคาและชนิดของแอร์
ของ ของแอร์ถูกต้องเนาะอ่ะผู้หญิงหน้าที่ทำอะไรนะ เอาไปฝากไว้ที่ เอ เอส Central หาสาเหตุการพังหรือสำรวจประเภทและราคาของแอร์หรือสี่
ซามูชิเอซอ ซายงฮัน เอออคอรุน คอเนอร์ ซารอคันดา เหมือนกับไปเพื่อซื้อแอร์
ที่จะทำไม
ที่จะใช้ที่ออฟฟิศ
ถูกต้องเนาะเออเรื่องการอ่านเหมือนโอเคขึ้นเยอะเลยเนาะนะคะ
예, 지금도 에 어컨이 키워드니까 에어컨 나올 때 잘 들으셔야 돼요.
เออเนาะ นะคะ อันนี้ทุกคำมี 에어컨 หมดเลยเนาะดูดีๆว่าไปซื้อหรือไปสำรวจหรือเอาไปฝากหรือหาสาเหตุการพังดูแล้วน่าจะมีเขาน่าเดาได้เลยเนาะน่าจะพูดถึงแอร์มันพังสักอย่างหนึ่งแอร์ในซามูชินเนี่ยน่าจะพังนี่คือเรื่องที่เดาได้จาก choice เลยเนาะนะคะแล้วดูว่าผู้หญิงต้องไปทำอะไรนะคะอะไรที่ทำแล้วอะไรที่ยังไม่ได้ทำหรืออะไรที่ผู้ชายทำหรืออะไรที่ไม่มีเลยก็มีนะบางทีเอามาหลอกก็มีนะคะลองดูนะ
여자, 김 부장님, 사무실 에어컨을 새로 사야 할 것 같은데요. 남자, 왜요? 수리할 수 있다고 하지 않았어요? 여자, 고칠 수는 있는데 비용이 많이 들 것 같다고 합니다. 새로 사는 게 나을 것 같은데 어떻게 할까요? 남자, 그럼 그렇게 합시다. 이 대리가 괜찮은 에어컨 좀 찾아봐 주세요.
มาดูกันว่าอะไรที่เอามาหลอกอะไรที่ทำแล้วอะไรที่ยังไม่ได้ทำจับได้ไหมว่าข้อหนึ่งมีไหมให้ไปหาสาเหตุการพังของแอร์มีไหมมีคำว่า warning ไหมมีหาสาเหตุการพังไหม
โอ้ยฟังไม่ทันเลย
ไม่ทันเลยเนาะเอาคิดว่าไหนบ้าง
ได้แต่ออโต้เคมีออโต้เค
มีโอเคอันหนึ่งเนาะ
เหมือนกับเหมือนกับว่าครูจังมีเหมือนแอร์แบบที่แบบว่าซามูชิลมันอะไรสักอย่าง
เปิด สิ่งที่เราจับได้คือผู้ชายเป็นหัวหน้าเนาะนะคะแปลว่าผู้หญิงเป็นพนักงานแน่นอนนี่คือสิ่งที่เรารู้แล้วเพราะผู้หญิงเรียกผู้ชายว่าผู้จังนิมเนาะนะคะผู้หญิงเป็นพนักงานอ่ะอ่ะอย่างน้อยเรารู้ว่าผู้หญิงไปบอกหัวหน้าว่าทำยังไงดีแอร์เสียนี่คือสิ่งที่เรารู้เนาะจับได้ไหมว่ามีบอกไหมว่าให้ไปหาสาเหตุหรือเอาไปฝากที่ Service Center หรือมีเรื่อง
นี่ก็ไม่ได้ยินนะไม่ได้เอ๊ะเดี๋ยวนะซอบีซูเซ็นทรัลเหมือนได้ยินอยู่
เหมือนได้ยินเนาะเหมือนมีเนาะนะคะมีสำรวจราคาประเภทไหมหรือไปซื้อใหม่เลยมีไหม
ซื้อใหม่
อ่ะเดี๋ยวลองทีละท่อนนะเอาทีละท่อนนะท่อนแรกก่อนนะผู้หญิงเปิดขึ้นมาว่าอะไรทีละท่อนนะคะ
여자, 김 부장님, 사무실 에어컨을 새로 사야 할 것 같은데요?
ผู้หญิงบอกหัวหน้าว่า
นั่นแหละเหมือนกับแอร์ที่ออฟฟิศมันแบบมันใช้ไม่ได้ป่ะคะ
ต้องทำอะไรคะเขาพูดอะไรต้องทำอะไร
ต้องแฮร์ก็อตกัตทันอะไรเนี่ยค่ะ
새로 사 야 할 것 같 아 요.
사 야 할 것 같 은
새로
แซโรแซโร
새로 사다 사다 แปลว่า
사다.
ซาดาซื้อ
새로 แปลว่า
ซื้อใหม่
ถูกต้องนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงเปิดขึ้นมาเลยนะต้องซื้อใหม่นะนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงบอกหัวหน้าบอกว่า
남자, 왜요? 수리할 수 있다고 하지 않았어요?
ทำไมหรอมันใช้ไม่ได้หรอ
수 리,
수리 할 수 있다 หัวหน้าบอกว่าอะไร 수리할 수 있다 수리하다 แปลว่า
ซูรีฮาราซูซูรีซูสามารถ
สามารถทำอะไร 수리하다 ความหมายเหมือนโคชีดา
치 다, 수리하다, 고치다.
ว่าซ่อม
네, 고장이 나,
อ๋อ
เออ
เหมือนมันซ่อมซ่อมได้ไหมอย่างเงี้ยหรอคะ
จะพังอ่ะเนาะนะคะ
고장 이 나다.
นะมันซ่อมได้ไม่ใช่หรอนะคะนะเขาบอกว่า 수리 있다고 하지 않았어요 ไหนบอกว่าซ่อมได้ไม่ใช่หรอนะคะอ่ะรู้ว่าซ่อมได้นะผู้หญิงแนะนำให้ซื้อใหม่ก่อนผู้หญิงเลยบอกว่า
여자, 고칠 수는 있는데 비용이 많이 들 것 같다고 합니다. 새로 사는 게 나을 것 같은데 어떻게 할까요?
ซ่อมได้ไหมผู้หญิงบอกว่าซ่อมได้ไหมคะ
เหมือนกับค่าใช้จ่ายมันแบบเยอะหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเขาบอกซ่อมได้แต่ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะนี่คือปัญหาและผู้หญิงเลยถามว่าเออทำยังไงดีนี่คือจุดที่ผู้หญิงพูดเนาะค่าใช้จ่ายมันจะออกมาเยอะนะผู้ชายเป็นคำสั่งเนาะเพราะเขาเป็นหัวหน้าสิ่งสุดท้ายที่ผู้ชายสั่งคือสิ่งที่ผู้หญิงจะไปทำนั่นคือคำตอบเลยนะ
그럼 그렇게 합시다. 이 대리가 괜찮은 에어컨 좀 찾아봐 주세요.
เขาให้ทำอะไรคะ
ขออีกรอบได้ไหมคะ
อีกรอบหนึ่งเนาะ
아, 그럼 그렇게 합시다. 이 대리가 괜찮은 에어컨 좀 찾아봐 주세요.
จูเซโยคาจาบาจูเซโย
봐주세요แปลว่าอะไร 찾아봐 주세요 찾아보 다
อา ชาจา
찾아보다
찾아보다.
찾
ลองซื้อดูก็ได้เหรอคะเอ้ยลอง
찾 보다ลองอะไร
ลองหาดูก็ได้
หาให้หาอะไรหัวหน้าให้หาอะไร
ให้หา
หาข้อมูลให้หาข้อมูลเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นคำตอบคือข้ออะไรคะ
ข้อมูลก็ต้องเป็นเอ่อข้อข้อสามนะคะ
ถูกต้องสิ่งที่เป็นข้อมูลก็คือประเภทและราคาถูกต้องเนาะนะคะหัวหน้าไม่ได้บอกให้ไปซื้อเลยนะหัวหน้าไม่ได้บอกให้เอาไปฝากไว้ที่ศูนย์นะเพราะเขาคุยว่าเขาบอกแล้วช่างก็คงเป็นช่างอะแหละบอกว่าซ่อมได้แต่ราคาแพงไม่ได้มีการบอกให้ผู้หญิงไปหาสาเหตุเนาะข้อหนึ่งก็เลยไม่ถูกไม่มีเรื่องนี้เลยนะคะมาดูหน่อยเนาะ
김 부장님.
คิมคิมพูชางนิ่งซามูชิลเออคอร์เนอร์เชโรซายาฮันกอสกัสนุนเทโอ พูชังนิมคิมพูชังนิมดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าต้องซื้อ
หัว ซื้ออะไร
ซื้อแอร์
แอร์ของอะไรคะ
ของออฟฟิศใหม่นะคะ
ต้องค่ะ
เวลซูริฮันซูอิทาโกอาจีอานาซอโยอานาซอโยอานาซอโยอ่าทำไมล่ะทำไมล่ะ
แบบ บอกว่าพูดว่าใช่ไหม
ก็ไหนบอกว่าเอ่อสามารถซ่อมได้เหรอคะซูรีซูริฮาดา
ต้องค่ะสามารถซ่อมได้ไม่ใช่หรอใช่ไหมไหนบอกซ่อมได้ไม่ใช่หรอเนาะ
อืม
ค่ะแต่ว่าผู้หญิงเคยพูดแบบนี้แล้วก็เขานะคะเขาใช้รูปอดีตเนาะไหนเคยบอกว่าซ่อมได้ไม่ใช่หรอต้องเคยพูดแล้วเนาะเพราะผันรูปอดีตผู้หญิงบอกว่า
고칠 수는 있는데 비용이 많이 든 것 같다고 합니다 เหมือนแบบมันก็ซ่อมได้แหละ
ซ่อมได้ถูกต้องโคชิดาซูริฮาดาคำเดียวกันสามารถซ่อมได้
อืม ซ่อมได้แหละแต่ดูเหมือนว่า
เขาบอกว่าใครไม่รู้บอกน่าจะเป็นช่างนั่นแหละเนาะน่าจะเป็นคนที่ช่างที่เป็นคนซ่อมเนาะเขาบอกว่าช่างบอกว่าดูเหมือนว่า
ดูเหมือนว่า เอ่อค่าใช้จ่ายจะเยอะ
นะคะส่องมาเยอะเนาะ
เซรูเซโรสานึนเกนาอูล กัดกับก็อตกัด นึนเด ออดอตเกฮันกายโอ เอ่อ เหมือน
เหมือน
เหมือนกับว่าเอ่อถ้าซื้อเครื่องใหม่
ซื้อใหม่เป็นยังไง นั
ถ้าซื้อใหม่เนี่ย
낫
นัตตา
다, 낫다.
นัตตาคือ
นะ นะทราบว่า
เวลาไม่สบายเราบอกปัลลี่นะซิลเคยได้ยินไหมนัตตาแปลว่าดีขึ้นหายจากโรค
เหมือนกับนัตตาเหมือนแบบหายเร็ว
เออตัวนี้แหละจริงๆมันแปลว่าดีขึ้นแบบ get better อะถ้าแปลตรงตัวนะคะ นัตตาแปลว่าดีขึ้น
ๆอืม
หายคือภาษาไทยถ้าเราแปลเนาะเราบอกหายไวๆนะแต่คนเกาหลีพูดว่าดีขึ้นไวๆนะก็คือโรคอะหายไปไวๆนะถูกไหมก็คือดีขึ้นเนาะนะคะในที่นี้ก็คือดีกว่าเนาะดีดีขึ้นกว่าการซ่อมนะคะนะเขาบอกว่าการซื้อใหม่ดีกว่าน่าจะดี
จะดีกว่าน่าจะดีกว่า
ถูกต้องค่ะ
เอ่อควรจะทำยังไงดีคะนี่เหรอคะ
ถูกต้องค่ะแปลดีขึ้นเยอะมากๆเลยเนาะคือรอม
พร้อม คือรอตเกฮัมชีดา เอ่อถ้าอย่างนั้น
읍시다
ฮัมชีดา
กันเถอะ ทำแบบนั้นกันเถอะนะคะ สิ่งที่เขาพูดสิ่งสุดท้ายก็คือการซื้อใหม่ถ้างั้นก็ซื้อใหม่กันเถอะ
새 로 삽 시다.
นะคะทำแบบนั้นกันเถอะนะก็คือซื้อใหม่กันเถอะ อันนี้ผู้ชายสั่งให้ผู้หญิงเนาะ
อี อีเทริกา แควนชานุน เออเออคอนจมชัด
จะว่า
อาบาจูเซโอ
แทรีเป็นตำแหน่ง
เหมือน
นะคะตำแหน่งนามสกุลผู้หญิงคือ อี คือเป็นพนักงานที่แบบเหมือนทำงานมาประมาณสักห้าปีอะนะคะจะตำแหน่งเป็นแทรีนะคะก็คือเป็นพนักงานที่ มีอันมีมีประสบการณ์หน่อยอะเนาะเรียกว่าแทรีนะคะคุณพนักงานแทรีเนี่ยทำไมคะ
อืม เอ่อ ลองช่วยเอ่อ
ต้อง
กรุณาช่วย หา
หาอะไรคะ 괜찮은 에어컨
แควนชัน
แปลว่า ปกติคนไทย
แควน
괜찮다 จะรู้จักอยู่
แควนชัน
เป็นหลัก
ใช่แควนชันทำเหมือนไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเหรอคะ
แต่ว่าอันนี้
อันนี้เป็นแปลว่าอะไรคะ
괜 괜찮다ความหมายจริงๆของเขาคือโอเคเอาจริงๆเลยนะ 괜찮다แปลว่าโอเค โอเคมันก็มีสองอย่างหนึ่งโอเคแบบไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแล้วก็โอเคแบบใช้ได้ดีอะไรเงี้ยนะคะ 괜찮은 에어컨แอร์ที่มันโอเคแอร์ที่มันใช้ได้ โอเคเนาะนะคะ เช่นสมมตินะ สมมติครูไปดูหนังมานะ แล้วก็อันนี้คุณนาถามคุณถามครูว่าหนังเป็นยังไงบ้างคะครูบอกอืม괜찮아요ไม่ได้แปลว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่ใช่อย่างนั้นนะหมายถึงหนังอะโอเคเลยนะคะ
อืม อืม
ว่ามีรุ่นน้องบอกว่าพี่นาแนะนำผู้ชายดีๆให้หน่อยอย่างเงี้ยอ่ะคุณนาก็เลยบอกว่าผู้ชายคนเนี้ย괜찮은남자야 괜찮은남자예요ไม่ใช่อ๋อผู้ชายคนนี้ไม่เป็นไรไม่ใช่อย่างนี้เนาะผู้ชายคนเนี้ยใช้ได้เลยนะโอเคเลยนะเป็นผู้ชายที่คือเอาจริงๆแล้วน้ำเสียงอ่ะมันจะถึงขั้นดีหรือโอเคมันอยู่ที่เราพูดนะถ้าไปดูหนังมาแล้วบอกอ๋อ괜찮아요ก็
อืม
คงแบบเออเฉยๆพอได้อยู่ก็โอเคไม่ได้เลวร้ายแต่ครูบอกว้า괜찮 괜찮은영화야แปลว่าโอ้เป็นหนังที่ดีเลยนะหนังที่โอเคเลยใช้ได้เลยมันมันอยู่ที่น้ำเสียงอะนะคะแต่ว่ามันจะอยู่ประมาณโอเคใช้ได้จนถึงดีหรือเปล่าอยู่ที่น้ำเสียงของเรานะนะคะเอาเป็นว่าประมาณโอเคแล้วกันใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เลยจะแปลว่าไปดูแอร์ที่มันโอเคมาหน่อยนะนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยตอบ
อืม
ข้อที่ให้ผู้หญิงไปสำรวจราคาแล้วก็ แล้วก็ประเภทข้อนี้ยากเพราะว่าไม่ได้พูดตรงๆข้อนี้ยากที่สุดแล้วที่เราทำมาเนี่ยข้ออื่นค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเนาะข้อนี้ยากนิดนึง นะคะ